สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับหุ้น2ตัวนะครับผมที่เพื่อนในช่องเนี่ยขอเข้ามานะครับผมอยู่กับPRAPAT นะครับผมเทคโนโลยีนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น XO นะครับผมนะเรามาเริ่มกันที่PRAPATกันเลยนะครับ สิ้นปีอย่างนี้นะครับผมนะPRAPATนะครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เขาเห็นสัญญาณ 2-3 สัญญาณแล้วนะครับผมนะ ประมาณ2สัญญาณแล้วนะครับผมสัญญาณแรกนะครับผมเห็นเส้น trend line สีดำนี้ไหมครับดูตรงเมาส์ผมนะที่ผมตีอัดลงมานะครับผมต้องบอกว่ามันมีนัยยะนะครับผม เนี่ย 1 2 3 4นะครับ นี่คือเขายังไม่เคยผ่านเลยนะครับผมแล้วมารอบนี้นะครับเขา sideway ออกข้างแล้วก็ทะลุผ่านได้แล้วนะครับ นะ สำหรับPRAPATนะครับผมอันนี้คือสัญญาณแรกนะครับผมคือทะลุเส้น trend line ที่ตีกดลงมานะครับผมสัญญาณที่2มาดูตรง RSI เนี่ยมีการยก low ขึ้นขณะที่ราคาของเขาเนี่ยไหลลงมานะครับผม high ของราคาเนี่ยย่อตัวลงมาเรื่อยๆสภาวะนี้เขาเรียกว่า bullish Divergence นะครับผม ย้ำอีกครั้งคือผมพูดบ่อยๆถ้าใครแบบดูคลิปของผมเนี่ยผมก็จะพูดบ่อยๆว่าหุ้นจะกลับตัวเนี่ย มันต้องทำ bullish Divergence นะครับผมซึ่งPRAPATทำ bullish Divergence แล้วสองสัญญาณแล้วนะ สองสัญญาณแล้วนะสำหรับหุ้นขาลงนะ นะครับผมนะ ซูมเข้ามานะครับทีนี้ นะเอา ซูมเข้ามานะครับ สัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งนะครับผมก็คือ เขามีการ ยกตัวเอ้ยไม่ใช่ยกตัวยกโล เนี่ยนะครับ นะครับ นะ อันนี้คือ L1 นะ อันนี้คือ L2 เห็นไหมครับ นี่เขามีการยกตัวแล้วนะครับผมมีการยกโลแล้วนะครับผม นะครับ และเขาก็ย่อตอนนี้ก็ แนวต้านแนวรับของเราที่ทิ้งไว้ก็คือบาท52ก็หวังว่าเขาน่าจะรับอยู่นะครับผมสำหรับ PRAPAT เพราะฉะนั้นนะครับผมนะ PRAPAT ได้เส้น trend line ตีอัดขึ้นไปแล้วนะครับผมคือเส้นนี้นะครับผม สิ่งที่ PRAPAT นะครับผมนะ ควรจะทำนะครับผมก็คืออย่าหลุดเส้น trend line สีฟ้าตรงนี้นะครับผม นะ ก็คือต้องไต่เส้น trend line เนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เพราะว่า เส้น EMA 200 ตัวที่จะบ่งชี้ว่า PRAPAT เนี่ยนะครับผมจะกลับตัวเนี่ยดูตรงเมาส์นะคืออยู่แถวนี้นะครับถึงตอนนั้นเขาน่าจะไหลลงมา support ในราคาแถวๆบาท76ตังค์นะครับผม PRAPAT เนี่ยต้องยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ให้ขึ้นมายืนบาท76ตังค์ให้ได้นะครับผม PRAPAT ถึงจะมีความเป็นไปได้ที่จะกลับตัวนะครับหนทางยังมีอีกยาวไกลนะครับผมนะ แนวต้านแรกที่เขาเจออยู่ตรงนี้ก็คือบาท64นะครับผม ก็มีนัยยะถอยกราฟออกมาก็จะเห็นเนี่ย1ที่2ที่นะครับผม3ที่นะก็ถือว่าแนวต้านนี้หินอยู่นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไซด์เวย์ออกข้างก่อนก็ได้นะครับผมหรือจะมาพักแถวๆอาจจะให้แนวรับเพิ่ม ตรงนี้ แถวๆบาท46นะครับ เขาอาจจะมาพักแถวนี้ก็ได้แต่เงื่อนไขก็คือ โล1โล2นะครับย่อลงมาทำโล3ก็ช่างแต่ห้ามหลุดเส้น trend line สีฟ้านะครับผมคือ PRAPAT ต้องยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้บอก PRAPAT นะ คุณอย่าหลุดเส้น trend line สีฟ้าที่ลูกศรที่ผมตีอัดขึ้นไปนี้นะครับ นะครับ แล้วก็แนวต้านที่วัดใจอยู่ก็คือบาท64แนวต้านถัดไปบาท76ถ้าขึ้นมายืนได้ เพราะว่าเส้น EMA 200เนี่ยอยู่ที่บาท77ตรงนี้นะครับถ้าขึ้นมายืนได้ PRAPAT กลับตัวนะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับสำหรับ PRAPAT แต่ต้องตามนะครับผมต้องตามนะ ถ้าจะให้ดีไซด์เวย์ออกข้างนะครับผมสะสมกำลังนะครับผมอาจจะก่อตัวเป็น pattern ใด pattern หนึ่งนะครับผมนะครับชี้ชัดว่าคุณเนี่ย จะขึ้นไปแรงสักแค่ไหนนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวตามกันอีกทีนึงสำหรับคนมีของแล้วนะครับผมก็ถือต่อไปสำหรับ PRAPAT นะครับจนกว่าเขาจะหลุดแนวรับแถวๆบาท52เนี่ยถ้าหลุด52เนี่ยบาท52เนี่ย PRAPAT น่าจะทำโลใหม่แล้วแหละเพราะเขาจะหลุดเส้น trend line ที่ตีอัดขึ้นไปเนาะ ถ้าทำโลใหม่ก็น่าจะไหลลงต่อนะครับเพื่อนๆนะ สำคัญนะครับบาท52บาท46ถ้าใครรับ ความขาดทุนได้เยอะก็บาท46นะครับจุดตัดขาดทุน บาท40บาท46แถวๆนี้นะ บาท46บาท38นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้มันเป็นบาท46อันนี้ บาท52นะครับผมก็คือถ้าหลุดบาท46โอ้ผมอธิบายผิดมา ตั้งนานนะ เนี่ยก็คือ PRAPAT นะครับผมถ้าหลุดบาท46เนี่ยนะ เขาจะหลุดเส้น trend line สีฟ้าที่ตีอัดขึ้นไปนั่นแสดงว่าเขาจะทำ low ใหม่เพราะฉะนั้นบาท46สำคัญนะครับ45ไอ้บาท52เนี่ยตรงนี้เนี่ยหลุดได้นะครับผมแต่ก็ต้องดึงกลับด้วยนะครับสำหรับ PRAPAT เนาะ ก็ประมาณนี้แนวต้านบาท64บาท76แล้วก็บาท86ตังค์นะครับผมถ้าขึ้นมายืนบาท86ตังค์ได้นี่โอ้โหกลับตัวสวยๆเลยนะครับสำหรับ PRAPAT ตามอีกนะ สำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่มีของเนี่ย เดี๋ยวเฝ้าต่อก็ได้รอให้เขาแบบฟอร์มตัวแบบมี pattern สวยๆนะ แล้วค่อยหาจังหวะเข้าอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือ อาจจะแบ่งไว้สัก3ไม้นะ30 30 40ก็ได้นะครับผมนะหรือ40 30 30ก็ได้เอาแบบที่สบายใจ แบ่งเข้าตรงนี้ไม่น่าเกลียดนะครับ PRAPAT ก็มาตัดขาดทุนในแถวบาท46ตังค์เนี่ยดูตรงเมาส์เนี่ยแถวๆเนี่ยถ้ามันหลุดก็คือตัดขาดทุนหรือถ้ารับความเสี่ยงได้เยอะก็บาท38ตังค์ตรงนี้เลยนะครับแล้วค่อยตัดขาดทุนก็ได้นะครับเพราะเขาจะทำโลใหม่ นะถ้ามันหลุดลงมานะครับผมเนาะ โอเค ไปต่อกันที่XO XO เนี่ยผมตามของผมมา ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ให้ฟังนะครับผมนะครับสำหรับ XO เรามาต่อกันที่ XO นะครับผม XO นะอันนี้คือภาพกว้างๆนะครับผมภาพกว้างๆเขาขึ้นมาทำคลื่นหนึ่งนะครับผม แล้วคลื่น2เนี่ยแบบ correction flat นะครับผม strong B running flat นะครับผมเป็นประเภทของ running flat เสร็จแล้วเปี้ยง ขึ้นมา ทำคลื่น3ย่อลงมาแบบซิกแซกจบคลื่น4แล้วก็ไปคลื่น5นะครับผม อันนี้คือจบรอบขาขึ้นของเขาแล้วนะครับผม จังหวะย่อลงมาทำ A นะครับเส้นสีดำนะทำ A แล้วไป B บางคนถามเฮ้ย B ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอดูตรงเมาส์ผมนะ ไม่นะ เขานับ ตรงจุดสิ้นสุดของแพทเทิร์นนะครับผมก็คือ E อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะลงมาทำ C นะครับผมนะ ทำไม C ต้องเป็นแถวๆ20 บาท20 ตังค์19 บาท60 ตังค์ นะครับผม เพราะว่าตรงนี้นะครับ ถอยกราฟออกมาให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวจะวงให้นะครับ1 2 3 4 4แล้วนะแล้วก็มานับแถวๆใกล้ๆตรงนี้5 6เห็นไหม มันมีนัยยะนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า XO เนี่ย จังหวะจบขึ้น C ที่ปรับตัวลงมาแบบ correction ของเขาเนี่ย A B C เนี่ยนะครับผม target มันน่าจะอยู่แถวๆ20 บาท20 ตังค์แล้วก็19 บาท60 ตังค์นะ แต่ล่าสุดเนี่ยโลที่เขาทำเนี่ยอยู่แถวๆ21 บาท21 บาท20 ตังค์ประมาณนี้นะครับผมนะแต่ก็ สำหรับคนที่มีของอยู่ก็ ถือเฉยๆไปก่อนผมมองว่าเฮ้ย XO เนี่ยมันน่าจะใกล้จบรอบแล้วแหละนะครับผม เพราะล่าสุดเนี่ย RSI เนี่ยลงมาเกือบทำ oversold แล้วนะเนี่ย เกือบเข้าเขต oversold แล้วนะครับผมนะถึงแม้ว่า MACD ใน Time Frame Day เนี่ยเพิ่งตัดลงนะครับผมโดนทิ้งราคาเลยนะตรงนี้ ทำไมโดนทิ้งราคาที่ซูมเข้ามาให้ดู เห็น pattern ข้างในไหมเส้นสีแดง เห็นไหมครับ pattern ตรงนี้เขาเรียกว่า descending triangle นะครับผม A B C D E จบ E แล้วก็ ทิศทางของราคาเนี่ยมันจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม แล้วค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่คือสาเหตุที่มันลงนะครับถ้าใครแบบแกะกราฟนะถ้าใครแบบแกะกราฟ ตามกราฟมันมา นานๆเนี่ยนะครับผมเนี่ย เราก็พอที่จะเห็นได้นะครับว่าเฮ้ย XO เนี่ยมันจบคลื่น5แล้วนี่นานะครับผม แล้วคลื่น B เนี่ยฟอร์มตัวแบบ descending เฮ้ย คลื่น C เนี่ยไม่ค่อยสวยแน่ๆเลย นะครับผมนะ คือมันก็พอที่แบบคาดคะเนได้นะครับผมนะอันนี้ก็รู้ไว้ก็ใช่แบกหามนะครับผม pattern พวกนี้เนาะแล้วก็ รู้ไว้ดีกว่าไม่รู้นั่นเองนะครับ ส่วนพี่เขาจะกลับตัวเลยไหมยังนะครับผมยัง โซนเนี่ย เขา เก็บราคามาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมเนี่ยดูอย่างตรงนี้เนี่ย <coughs> ดูแนวต้านสิ1ครั้ง2ครั้ง3 4 5รอบนี้ย่อลงมาชนเส้น EMA 2ชนเส้น EMA 200ด้วยและเด้งขึ้นเบาๆแต่วันหลังมาก็เปิดแก็บ นะครับ แทงไว้เลยว่าขึ้นมารอบนี้ชนแนวต้านแถว25 บาทแล้วลงต่อ ลงมาทำไมลงมาจบขึ้น C นี่แหละ Target เนี่ยนะครับ ผมทิ้งไว้แถว20 บาท20 ตังค์19 บาท60 ตังค์นะครับ นะ เนี่ย target ตรงนี้เลย นะครับ สำหรับ XO มีโอกาสนะครับมันยังไม่จบ โหเด้งขึ้นไปผ่าน25 บาทได้ง่ายๆเป็นไปไม่ได้ ดูสิ ดูตรงเมาส์ผมสินะ ไอ้จังหวะรับเนี่ยก็รับอย่างเหนียวแน่นเลยนะ ไอ้จังหวะขึ้นนี้มันก็ใช่ว่าจะขึ้นได้ง่ายๆนะครับผม นะสำหรับ XO นะครับผม สำหรับคนมีของอยู่ก็ ทนต่อไปและหาจังหวะถัวเฉลี่ยตอนเขาจบ pattern correction ตรงนี้นะครับลงมานะ ก็ target ผมแถวมองแถว20 บาท 20 ตังค์19 บาท 60 ตังค์ อาจจะถัวสักไม้หนึ่งนะครับผมนะถัวเฉลี่ยราคาลงมาเพื่ออะไรเพื่อแก้เกมนั่นแหละนะครับ จังหวะที่เขาขึ้นไปเนี่ยเขาต้องฟอร์มตัวดีๆก่อน หุ้นจะกลับตัวเนี่ย1 RSI เนี่ยต้องทำ bullish Divergence ตอนนี้เขายังนะครับ เขายัง แล้วหุ้นจะกลับตัวเนี่ยเขาต้องยกโลทำขึ้น1ย่อ2แล้วจะไป3นะครับผม อาจจะฟอร์มตัวเป็นซิกแซกก็ดี correction flat ก็ดีนะครับผมนะหรืออาจจะเป็น last x web ก็ดีนะครับผมนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเราต้องเห็นภาพตรงนี้ซะก่อนมันถึงจะน่าเข้าสำหรับ XO แต่ตอนนี้มันยังไม่เห็นอะไรเลย นะครับ คือพี่เขาเนี่ย ยังอยู่ในจังหวะที่ขึ้น B ลงมาขึ้น C อยู่เลยนะครับนะสำหรับ XO นะ ผมมองว่ามันเป็นแค่การเด้งเพื่อลงต่อนะครับนะเพราะต่อให้ขึ้นมาได้แรงๆจริงๆเนี่ยตรงนี้ตรง25 บาทเนี่ยนะครับผม เป็นแนวต้านที่มีนัยยะมากนะครับผมบาลานุภาพค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็มีเส้น EMA 200เนี่ย ไหลขึ้นไป support ด้วย นะครับ โอ้ยหนักแนวต้านนี้นะครับสำหรับ XO เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม วิเคราะห์ประมาณนี้นะครับสำหรับ XO ถ้าใครแบบอยากให้ผมตาม XO เนี่ย โพสต์ต่อได้เดี๋ยวปีหน้านะครับผม ก็มาอัปเดตต่อได้นะครับผมสำหรับ XO ผมตามของผมอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ทำคลิปเฉยๆเพราะไม่มีใครขอเข้ามา XO นะ คือมันจบรอบแล้วคือผมก็รอเก็บคืนแหละนะครับสำหรับ XO โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเนี่ยมาเปิดกราฟเนาะมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่าง XO อย่างนี้นะครับผมนะหรือแม้กระทั่ง PRAPAT ก็ดีนะครับผม ก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะนำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟเนาะมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันย้ำ มาแชร์ไอเดียมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้นนะครับ นะ โอเค ก็ปีใหม่นี้นะครับผมขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะครับผมนะ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่ การลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากและก็เหนื่อยนะครับผมแต่ก็อวยพรให้ปีหน้านะครับผมตลาดเราเนี่ยมีเซนติเมนต์บวกเข้ามาเยอะๆนะครับผมตลาดเนี่ยเป็นตลาดขาขึ้นเป็นตลาดบูริชละกันนะครับ นะ โอเคสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมหนาวแล้วนะครับเที่ยวปีใหม่ก็ ระวังด้วยนะครับผมอุบัติเหตุเนาะเดินทางกลับบ้านถ้าใครเดินทางกลับบ้านก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยเดินกลับมาก็เดินกลับมา อย่าง ปลอดภัย นะครับผมเช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าปีหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ